ฆาตอสูร แต่คลิปดาบพิฆาตอสูร หรือเปล่า เอาตัวละครดาบพิฆาตอสูรดาบแค่ฆาตอสูรได้ไหม
ไปเล่นกับหมาหน่อยไปเล่นกับหมาไปไปเล่นกับหมาไป นะครับ
จริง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 
นี่ก็คือข้อดีนะครับผมเนาะสำหรับการเลี้ยงงัวนะครับ
อสูรก็ตายแน่
โอ้ เล่นอยู่ตรงนู้นแหละเล่นอยู่ตรงนู้นแหละอย่ามาดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเล่นอยู่ตรงนู้นแหละ เล่นเสื้อผ้าดำปื้อเลยนะครับนี่ก็คือ ว้าย บอกให้ไปอยู่ตรงนู้นก่อนทำงานก่อนเนี่ยอย่ากวนทำไมวะ นะครับ นี่ก็คือนะครับผมเนาะของการขายขี้งัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายได้นะครับรายได้เสริมเนาะนะครับจากการเลี้ยงงัวนะครับผมเนาะ นอกเหนือจากการขายงัวแล้วนะครับผมเนาะเขาก็ขายขี้ไปนํนะครับผมเนาะพอได้เป็นอาชีพเสริมไปนะครับผมเนาะส่วนที่ เขาเก็บไว้ใส่ครับบ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดนะครับผมเนาะบ่ได้ไปเดือดร้อนเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับผมเนาะสำหรับผู้ใดต้องการที่เอาปุ๋ยไปใส่หน้าปุ๋ยหมักปุ๋ยอย่างที่ใส่พืชใส่ เกี่ยวกับการปลูกพืชปลูก ผักนะครับผมเนาะตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตอบโจทย์ครับสำหรับการ ประหยัดต้นทุนนะครับผมเนาะเรื่องปุ๋ยนะครับผมเนาะบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีครับผมเนาะบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเขาก็มี ปุ๋ยไว้ใส่สำหรับการดำรงชีวิตนะครับผมเนาะของเกษตรกรของเฮานะครับผมเนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับผมเนาะเขามากดไลค์นะครับผมเนาะเขามากดแชร์นะครับผมเนาะ มักกะไลใช่กระแชร์ครับผมเนาะหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวคำมีของเฮาในเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะ กับข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับผมเนาะหนึ่งอย่างเลยนะครับผมเนาะคือขายขี้วัวครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมเราไปพบพ้อกับบ่าวคำมีนะเพื่อนใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้บ่าวคำมีไปแล้วครับสวัสดีครับ